ก็โอเคนะ ผมก็ขอกล่าวสวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับสู่ NAVAStudio นะ ซึ่งในคลิปนี้ตามที่สัญญากันไว้นะครับทุกคน ตั้งแต่ต้นคลิปไหนที่แบบว่าสาบอกสาสาเหตุมามาเล่าสาเหตุที่ลงคลิปช้านะทุกคนผมได้บอกไว้ว่าผมจะพาไปดูตรงนู้นใช่ไหมเออใช่เดี๋ยวผมจะพาไปทุกคนไปไอ้ครับผม ก่อนที่เราจะก่อนที่เราจะไปดูกันก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วย กดไลค์กดกระดิ่ง กดติดตามให้กันด้วยครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไปโอโอเคนะผมทุกคนเราก็มากันจุดตรงนี้แล้วนะ แล้วก็มีน้องผมมาด้วยนะถือมาให้หมามาเตรียมตัวฟาดเลยนะบ้านบ้านนี้มีมีหมานะทุกคน เห็นไหมบอกแล้วมีหมานะทุกคน แม่งแบบว่าโอ้โหแทบไม่หยุดไม่หย่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันตรงนู้นนะทุกคนไปอะไปเราต้องดูหลังด้วยนะทุกคนไอ้เหี้ยเสียวหลังหมาไม่มีโอเคไปต่อมันแดดแดดก็จะร้อนหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้มันตอนเที่ยงคนอันนี้ผมถ่ายจากกล้องมือถือนะเนี่ยโอเคเอามือที่ถนัดจับเอามือที่ไม่ถนัดจับกล้องเอามือที่ถนัดจัดรูปอืมจีเนี่ยสองร้อยคิวไปกันนะทุกคนโอเคโอ้ตรงนี้มีแต่ป่านะทุกคนใช่เลยแล้วตรงนี้ก็คือสวนของของเพื่อนบ้านเราเจอสิ่งสิ่งสุปสัตว์นั่นก็คือ
ไก่
นกแต่ว่าเราอย่าไปสนใจมันเลยดีกว่าทุกคนไปก็ไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคนเดี๋ยวพาพามาดูเดี๋ยวเราจะไปดูด้านนอกด้วยเดินไม่กี่เมตรไม่กี่ไมล์อ่ะทุกคนเอาจริงๆนะทุกคนตั้งแต่เกิดโควิดมาเนี่ยผมไม่เคยจะแตะปั่นจักรยานมาตรงนี้เลยก็ใครที่อยากจะดูคลิป Free Fire หรือเกมอื่นๆก็สามารถคอมเมนต์ไปใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับก็จะมีโหมดใหม่เข้ามานะทุกคนแต่ว่าเขายังไม่เปิดแต่ว่ามันเป็นโหมดเก่าแหละที่เอานำมากลับมาใหม่ในอนาคตภายภาคหน้าวันไหนไม่รู้นะทุกคนจะมีโหมดซอมบี้นะทุกคนใช่เลยโหมดซอมบี้ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะทุกคนแหงนดูบนฟ้า ก็ไม่มีนะ ก็มีโทรโขกด้วยใครเห็นบ้างนะทุกคนเนี่ยโทรโขก ไม่รู้ไว้ไว้ทำแมวอะไรนะ อ่าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะทุกคน ก็ไม่มีแมวอะไรเลย ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันอีกต่อไป โอเค ก็เป็นคลิปสั้นๆหรือเปล่าไม่สั้นน่าจะยาว ควร ไปฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันตรงนั้นดีกว่านะผมเพื่อให้คลิปมันยาว เพื่อให้คลิปมันยาวนะทุกคนเราจะไปสำรวจกันตรงนั้น เพื่อให้คลิปมันยาว มันยาวมากขึ้นกว่าเดิม ถึงแม้ว่าตอนนี้ผมจะไม่ใช่ตอนนี้ต่อต่อให้ต่อแม้ว่าต่อให้ตอนนี้ผมจะไม่ใช่ยูทูบเบอร์ แต่ภายภาคหน้า ผมก็จะกลายเป็นยูทูบเบอร์นะทุกคน ก็ นี่ เห็นไหมมีรถขับผ่านไปด้วยทุกคน เดี๋ยวเราจะไปสำรวจ นี่คือสวนของเพื่อนบ้านนะทุกคนเพื่อนบ้านผมที่ผมรู้จัก สวนก็ใหญ่อยู่นะทุกคนมีต้นกล้วยด้วยเป็นไง ใครที่อยู่ที่ประจันตคามแล้วอยากจะมาบ้านผมก็สามารถมาได้นะทุกคน มาได้เลย ตรงเนี้ยมาได้ใครมาใครอยากมาก็มา เจอหมาแน่ ตรงนี้ก็จะตรงนั้นก็จะเป็นบ้านคนนะใครเห็นบ้างแต่ผมเห็น กล้องอาจจะไม่เห็น ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกัน ที่นี่ก็ที่นี่ก็เป็นเออหมู่บ้านโคกไข่เต่านะทุกคน แดดร้อนมากเลย เสียเวลาต้องมาจับกล้องจับ เฮ้ย ไหนทุกคน สิ่งที่สุภาษิตเขาบอกว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดเนี่ย โอ้โหทีมงานดูนู่นไปนู่นแล้วใครเห็นบ้าง มีมือที่จะอันนี้ไหมเนี่ย ซูมอูวิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่ง เฮ้ย ดูมันดิ ดูดิทุกคนดูมัน มันทิ้งผม ไป เราจะเดินทั้งขาไปทั้งขากลับนะทุกคน อ๋อก็พาไปดูแล้วเนาะอืม น่าจะได้ไปสุดแค่ตรงนั้นแหละทุกคนแล้วก็เดินเข้าป่าไปนิดนึง ก็ตรงนี้จะเป็นบ้านเพื่อนบ้านที่ผมรู้จักนะทุกคน ก็โอเค เลยทีเดียว เออ จะเบรกก็ไม่ได้เบรก ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนใครที่อยากจะเล่นเกมไหนก็ สามารถลงคลิปได้ทันทีเลยนะ คอมเมนต์ได้ การลังคลิปก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน bye วิ่งมาอยู่ไป
ทำไมเธอสวยเหมือนนางฟ้า ใจฉันมันละลาย เพียงอยากมีเธออยู่ข้างกาย ดึงมากอดไว้อยากอยู่กับเธอในทุกวัน